มันก็กินมาม่ากับอีกระติบอยู่
สวัสดี
เห็นมันหยิบกินอยู่แต่มันไม่ได้กินหลาย
เรา จะมา
อ๋อใส่
เล่นออปปี้แต่ว่าห้ามกระโดด อ่ะ เริ่มเลย แล้วอันนี้จะให้นี้ทำไมก็หมดเลย โอ้
เอาแบ่งร้อย
<coughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ถามตลาด
โอเค ห้ามกระโดด นี่กระโดดไม่ได้
ได้คืนยัง200นะ
โอ้โอ้
ได้แล้ว
เราเจอ <coughs> เสียงเปลี่ยนนิดนึงนะ ลืมให้ดูนี่ตัวละคร Roblox ของพี่ เอง โอเค เอ้ย
ที่ฝากเขาไปคิดเอาคิดเอาแบบนี้คือเขากลับบ้าน
อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เอาที่เอาโครงการ3
<coughs>
วันนี้เงินเบิดมัน
เว้ย โอเค
ไอ้นี้ใส่กระเป๋า
แล้วก็นี่อีก
ไอ้ของได้
เดี๋ยวมันปีนบันไดยังไงวะ
ยายหมูเสีย ยายหมูเสีย2,000
ไอ้คำว่ามันเลิกได้แล้วมันต้องได้
เออ ก็บอกกันอยู่นี่นะบอกกันนี่นะว่า
ส่วนอันนี้ก็โก
หนูไปค้ำแต่เขามีเวลาเลิกมาเล่นพร้อมกันไงแต่นี่มันมากับมาที่หลังเขาพอได้แล้ว
งเลย ดูดิว่ามันอันนี้ไหมเออ
หนีไปแล้วก็หาว่าเขาได้เงิน
สีเหลืองโอ๊ย
เขาอยู่แต่ว่าเอาใส่
ตาย
เงินแบ่ง20หลายๆหายเบิดแม่ก็คิดเบิ่ง
ไม่ต้องสงสัยนะเสียงเปลี่ยนไม่สบายเท่าไหร่
เดี๋ยวอยู่หันหาแลกกันอยู่น่ะแล้วมันไปไหนเอาคนเสียเงินน่ะยายค้ำคนไปมันแลกไปเบิดแล้ว
ตัง
นี้ใช่ไหมใช่สีแดงไหมอ๋อใช่ใช่
เวลามันได้ไปเชื่อมัน ต้อง
สีเขียวเปล่าเอ้ย
ไปซื้อแม่มันต้องได้ซื้อ
ไม่ใช่เหรอ
ไป
โอเค สีเหลือง
แขกแม่อยู่บ่
เสียงโคตรเปลี่ยนเลย
ยา
แค่ ต่อ เอ็นมาอีที่นี่ ยามันเหมือน
ตาป่วย
เอ๊ะ
ไม่ได้ยากขนาดนี้นี่
ไม่ว่าไปไหน
โอเค
มันซื้อ50 บาทต้องซื้อ50 50 เลขมันตัวตรงเนาะ8843รถมัน
ไป
แต่ว่า มา4 4 7 8 4 4 4 4 5 1 6 1เอากัน
ไป
เขาซื้อหาหนึ่งกันหมด
51 ไปดินว่าขัน51เขาปัดไปดูนี่อีที่ไปว่า มันต้องเอาที่มาเลยน้องมันเลย ไม่ได้ไปกินมาเกิดลูกสาวเด้อ ไปร้านกินมาเกิดเด้อ ก็ต้องไปตรงอยู่เด้อ มาหาเพื่อน
เปิดพัดลมด้วยห้อน เด็กยืดกับพอ
แล้วปิดกางเกงไหมมันไม่เย็น ข้าวก็เสียไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ออก
ก็ออกไปเท่าไหร่แล้ว
มันจุดมันเสีย แดงๆมันก็เสียหมด
เดี๋ยวแดงไปแล้วคือใส่เป็นเอา
มันกินเสียงเลยล่ะเพิ่นก็หายไปคือกัน
ไม่พูดนี่แม่เลยนะ
เอาแต้มมันยายคำมีฝ่ายเนาะ ได้ก็อยู่เสีย
ไม่ค่อยสบาย เท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากอัดคลิปไม่รู้ทำไม
เวลาเขาเก้าแต้มกินยายคำ9 7 2 10เปิดกินตลอด7 2 10อยู่นั่นน่ะ
โอเค
แล้วเพิ่นก็เสียมา2-3 มื้อแล้วเพิ่นเสียเลย
พูดน้อยนิดนึงนะ
ก่อนหันมาก็ว่าซั่น เอาได้ก่อนหันมาละพันใช่ปะ ใจดีอะไรดี สิ
เฮ้ย เมื่อไหร่จะเดินเนี่ยฮะ จะให้ขวบเลยหรือ สะบัดมันไปคุฝุ่นอะไรมาวะน่ะไอริส เฮ็ดห่อหมกอหย่างเพิ่นล่ะ
หมูสับเห็ด เห็ด
หมกอันห่อหมูปิ้งหรือ ปิ้งบ่มีทานมาเป็นปลาปิ้งหรอก กะเพราหมูสับ
ว่าแม่นเห็ดเค็มหรือเห็ดดอก
กรุบๆนะ แซ่บเลยเพิ่นมากเลย เดี๋ยวเพิ่นซื้อมาใส่เลย
มันเข้าคนก็รับบ่ได้ รับบ่ได้เด้อถ้าเป็นเพิ่นมารับอะ เพิ่นปีน มาเป่าข้าวมาเป็นเด่นเลย
ว่าโคตรโคตรโคตรเลย
ก็จะขี้เส้น
น้ำหล่นใส่แล้ว น้ำหล่นใส่แล้ว เลยสาผมสามือ
แม่สระให้มันนั่นนึง ก่อนคือว่า ก่อนที่วัน
มาแม่มา ไป ไป อย่าไป
เอ้ยคือด่านเมื่อกี้เห็นตัวบ่อยใช่ไหมเออ มันยากแต่มันอาจจะไม่ยากสำหรับทุกคน เพราะว่าไม่ได้โปรขนาดนั้นเรื่องออปปี้อะ
แล้วพ่อทำอะไรเนี่ย
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ภาพเสียงไก่เสียง เพื่อนเขา ไม่ไหวจริงๆนะ
เหมือนว่าโทรศัพท์แล้วก็ไปซื้อ ไปซื้อเลข
เอ้ย ไป
834
เดี๋ยวพี่ไป ขอจบก่อนนะ บ๊ายบาย
จากว่า